เอาละครับ
19ขึ้นไปนะพวก
นี่หาปลามาจากคลองนะครับ
เรียนทีน่ะ บอกว่า
ต้มว่าเรื่องต้มมา
ชีวิต
20 บาท
ของ
ถ้าพวก 12ถึง18
20 บาท
คนงานทำงานก่อสร้างนะครับ
น่ะ
หาปลามา จากคลอง
จะได้กินไอ
เนี่ยครับคลองที่หา
ไม่ต้มให้นะต้มเองนะ
กับ ช่องสาวก่อสร้างนะครับ วันนี้พ่อมาทำหน้าที่แทน
เจ๊ไง
ชีวิตสาวก่อสร้าง ชีวิตคนใช้แรงงานนะครับ นี่ปลาที่หามาได้จาก คลอง
จะเอตราปินตรงโรงพยาบาล เอตราสี มันที่ตบบ้าน ใส่เสื้อ
ล้างก่อนเริ่มค่ะ
ที่จะไปกับเอตราไปไม่ได้
ได้ปลา
นู้นน่ะในกระบะจริง ตัวใหญ่
ได้หอย หอยเชอรี่
แต่เมื่อปลาดุก ตัวใหญ่
นะครับ หามาจากในคลองล้วนๆนะครับในคลองมีนา ในน้ำมีปลาในนามีข้าว เนี่ยครับจากคลองนี้ อยู่ หลังแคมป์ก่อสร้างครับ
โอ้ย
ที่ไหนมีน้ำที่นั่นมีปลามีหอย
เสร็จแล้วไปเสร็จเป็นอาทิตย์แล้ว ก็ซีเข้าตัวอื่นเข้าไปแล้วเขามาฉีดคนกับตัวอื่นโคนไม่ได้เพราะซีเดแวกมันไปแล้ว
อะไรอ่ะ
ขอจบการถ่ายทอดเท่านี้นะครับ โอ้ เอาละครับจบแค่นี้นะครับช่องสาวก่อสร้าง
มันบัก โอ้ตัวเตร